ขนมมีไหม ไม่มีเดี๋ยว ตอนทำเมื่อกี้ เออตัวแตกตัวแตก จะได้กลับมาจำนวนเป็นเท่ากันดาวขอกลับเจ้าได้เต็มไหม
ซ้อนขึ้นไปนิดนึงประมาณนั้นค่ะ
ซอนอักษะมาแล้ว
ด้วยไม่ใช่ขนมเธอนะขนมชา
อะไรขนมหม้อพรุ่งนี้นะคะ ทุกอย่าง เกียงนี่ก่อนเลยใช่ไหม
ในกลุ่มให้ด้วยนะเดี๋ยว เบนี้ละ3
อยาก
ไม่ใส่เลย ใส่แต่น้ำ
เลยอ่ะมันจะเหนียว ไม่อร่อย
ยางเลยจ้า
เอาหมวกไหมคะ
ใช่
กว้างกว้าง สาคูสำคัญนะคะ อย่าให้ติด อย่าให้ติด
เป็นคนเรื่องค่ะ
Kita buat besar tau.
Tangi
อันนี้ก็ขายได้นะเขาเรียกอะไรนะ ป้า ลุงมาแล้วลุง มาแล้วลุง Pagi lah nak semua pak.
Kenapa ya supaya tebal tu dia?
ตัดขึ้น แล้วก็หมุนตัวให้เป็นลูกหอยค่ะ นะคะ แล้วลงมาพอดีหนึ่งคำนะคะ
ที่เราทำใหญ่ไป
ค่ะ
ฟองชูไม่ได้เราขาเสีย อย่าสบายตรงกลางแต่ก็ดีแล้วหนาตรงกลางมันจะได้ไม่ขาด
แล้วก็เอากระเทียมสัก3-4 เม็ดลืมให้เอาปัดใบตองรองก่อน พริกเอาสัก3 เม็ดก็พอเนาะ วันนี้นะคะเราได้มาอบรมทำขนมไทย เพื่อว่าให้ แม่บ้านของเรานะคะ ได้มีอาชีพเพิ่มนะคะ จากที่ว่าชาวบ้านของเราคือสถาบันของเราเนี่ยมีการฝึก 3 แบบนะคะ ก็คือ 1 ฝึกเตรียม นะคะ เตรียมพร้อมนะคะ คือ สำหรับชาวบ้านที่ไม่มีความรู้ให้มาฝึกเตรียมนะคะ 2 ก็คือฝึกเสริมอาชีพของเนี้ยก็คือกลุ่มแม่บ้านที่มีความรู้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มาฝึกให้เพิ่มขึ้น ให้มีความชำนาญเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็อีกระดับหนึ่งก็คือยกอาชีพจากคนที่เก่งอยู่แล้ว ให้มีฝีมือเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็วันนี้เราได้มาฝึกการทำขนมไทย จากที่ว่าชาวบ้านก็มีความรู้อยู่แล้วนะคะ ก็เลยให้มาฝึกทำขนมไทยต่างๆ ที่ชาวบ้านต้องการนะคะ ก็จะมีขนมปักหม้อสาคูนะคะ หม้อแกงถั่วนะคะ แล้วก็ขนมลืมกลืนนะคะ ทองหยิบทองหยอดค่ะ ในการฝึกคราวนี้นะคะ แม่บ้านได้นำไปขายได้เลยค่ะ รับรองได้นะคะ แม่บ้านทุกคนมีความรู้อยู่แล้ว เพียงแต่เรามาเพิ่มเติม ความรู้เพิ่มเติมให้ แล้วก็เทคนิคการทำให้ออกมาสวยงามอะค่ะนะคะ เป็น คือกลุ่มตรงเนี้ยเป็นทางผ่านในการท่องเที่ยวอยู่แล้วนะคะ แม่บ้านเขาจะได้มีการต่อยอดให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นแค่นั้นเองค่ะ
ความรู้ในวันนี้เราก็จะเอาไปต่อยอดในเดือนรอมฎอนที่ใกล้จะถึงนี้ แล้วก็คาดว่าความรู้ที่ได้ก็แต่ละคนก็อาจจะไปต่อยอดเป็นอาชีพสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ปากหม้อค่ะ ความชอบส่วนตัวค่ะ
มันน่าจะขายได้
<chuckles> ใช่ค่ะ เพราะว่ามันคิดว่าลูกค้าน่าจะมีความต้องการมากมากกว่าขนมอื่นๆ
อย่างขนมไทยตลอดช่วงระยะของเราอบรมเนี่ย คิดว่าขนมชนิดใดจะตอบโจทย์ให้นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย หรือว่าเกือบทุกชนิด
คิดว่าน่าจะขายได้เกือบทุกชนิดนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทองหยิบทองหยอด ขนมหม้อแกง ขนมปากหม้อสาคู นักท่องเที่ยวก็น่าจะเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวค่ะ